ท่านบอกว่าการใช้บริการสถานที่แบบนี้เป็นวัฒนธรรมมาตั้งแต่สมัยเอโดะค่ะ ซึ่งผู้หญิงที่มาทำอาชีพพิเศษแบบนี้ก็จะมีรายได้ต่างกันออกไปในแต่ละสถานบริการ บางร้านถ้าวันนั้นไม่สามารถให้บริการลูกค้าได้เลย ก็จะไม่มีรายได้ แต่สำหรับร้านของท่านคัดเลือกคนมาอย่างดีและดูแลดีด้วย คืออย่างต่ำจะมีรายได้ 40,000 ถึง 100,000 เยน หรือประมาณ 12,000 ถึง 30,000 บาทต่อวันค่ะ
ที่นี่นี่ครับ <coughs> นี่ก็คือนะครับเป็นภาพของนะครับร้านที่ท่องเที่ยวในเขตโยชิวาระนี่ครับมีอยู่ 160 กว่า สถานที่มีผู้หญิงนะครับ บริการนี่ประมาณ 3,000 คน นี่เป็นเขตพิเศษนะครับ
พอถามว่าท่านเป็นทายาทรุ่นที่ 16 ของร้านนี้ แล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว โอ้แม่เจ้า ร้านนี้เปิดมา 200 ปีแล้วค่ะ คือตั้งแต่ยุคใส่ชุดกิโมโนให้บริการกันเลย เราเจอตัวจริงๆแล้วค่ะ ขอย้ำอีกครั้ง
อ๋อครับและนี่ครับก็คือการนะครับคัดเลือกโดยให้ลูกค้าคัดเลือกว่าใครจะเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วก็ทุกคนก็จะมีความเท่าเทียมกัน แต่ว่าให้ลูกค้าเป็นคนเลือกครับคนที่ทำงานช่ำชองแล้วเนี่ยจะเก็บ ค่าสอนนะครับเหมือนกับให้ผู้หญิงที่คนผู้หญิงเด็กใหม่เนี่ยมาเรียนโดยการจ่ายเงิน ถามว่าไม่จ่ายเงินไม่เรียนได้ไหมเด็กใหม่มาไม่จ่ายเงินก็ได้ แต่ นะบริการไม่เป็นก็ต้องจ่ายอยู่ดี
ตอนนี้เราจะก้าวเข้าสู่โลกสีเทาเข้มๆนี้แบบลึกเข้าไปอีกนิด คือไปถึงห้องทำงานกันเลยค่ะ
ธรรมดาแล้วนะฮะ ห้องแบบนี้นะฮะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าที่ญี่ปุ่นนี่ห้ามถ่ายอย่างแน่นอน และที่เมืองไทยก็ไม่ได้ให้ถ่ายครับแต่ท่านอนุญาตพิเศษให้เราถ่าย ถ้าไม่เจอท่านประธานที่ใจดีอย่างนี้นะคงอดไม่มีทางแน่นอนครับนั่นแหละครับนี่คือเห็นชัดๆเลย ห้ามถ่ายแน่นอน แม้แต่ลูกค้าครับ